Who want to fight me? Who want to fight me? Who want to fight me?
And Tavares is all but out here. That'll do it. Khabib Nurmagomedov.
ในวงการ เอ็ม เอ็ม เอ ณ ชั่วโมงนี้ นาทีนี้ คงไม่มีใครไม่รู้จักคาบีฟ และคงปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาคือเบอร์หนึ่ง ณ น้ำหนักนี้รุ่นนี้นะครับ หนุ่มนักสู้จากประเทศรัสเซียนะครับ ผู้มากความสามารถวันนี้เราจะมารู้จักกันนะครับ หลังจากจบเกมการแข่งขัน เอ็ม เอ็ม เอ ในศึก ยู เอฟ ซี นะครับ ระหว่างคาบีฟ นะ เจ้าของฉายา The Eagle หนุ่มนักสู้ผู้ไร้พ่ายนะครับ จากประเทศรัสเซีย ที่ต้องมาเจอกับ นักสู้จอมซ่าฝีมือดีจากแดนไอริช คอนเนอร์ แม็กเกเกอร์ แต่ผลการแข่งขันมันก็ออกมาแล้ว
To the neck.
There it is.
Nope, it's on the chin.
There's the tap.
เราทุกคนก็ได้ทราบกันกันดีอยู่แล้วว่า ในวันนั้นคาบีฟได้พิสูจน์ได้เห็นว่าฝีมือเขาเป็นยังไง และ ผลของการแข่งขันนะครับ ชัดแจ้งเพียงไหนนะครับ ชัดแจ้งแค่ไหน คอนเนอร์ แม็กเกเกอร์ หลังจบจบเกมนะครับ สภาพของเขาก็พิสูจน์ได้เห็นชัดเจนแล้วว่า เขายอมรับโดยสภาพของร่างกายนะ โดยสภาพ ของเหตุการณ์ณขณะนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลังจากเหตุการณ์นี้นะครับ ถ้าหากว่าคาบีฟพูดในวันนั้นได้นะครับ หลังจากที่ภาพนี้ออกมากับ ก็คือ Who want to fight me ใครต้องการที่จะสู้กับฉันอีกขึ้นมาเลยนะครับ วันนี้นะครับจะมาวิเคราะห์กันว่าที่มาของคำว่านักสู้ไร้พ่ายของคาบีฟเนี่ยได้มาอย่างไงนะครับ และมีข้อเด่นข้อด้อยตรงจุดไหน ทำไมข้อต่อคู่ต่อสู้ถึงมองไม่เห็น หรือทำไมคู่ต่อสู้ถึงปิดเกมเขาไม่ได้นะครับ เอาละเราจะเริ่มไล่กันตั้งแต่การเตะการชก การทุ่มการล็อก การหนี การไล่ล่า และการปิดเกมของคาบีฟ ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ในเรื่องของคุณสมบัติความสามารถของคาบีฟนะครับ คาบีฟเนี่ยถือว่าเป็นนักสู้ที่ มีความ พิเศษนะครับ ที่เขาแสดงออกให้เห็นแตกต่างจากนักสู้คนอื่นๆ นั่นก็คือว่า คาบีฟเนี่ยจะคำนึงถึงพระผู้เป็นเจ้า คำนึงถึง แรงกำลังใจที่ทำให้เขาสู้ได้เต็มที่ทุกครั้งที่เขาชนะทุกครั้งที่เขาต่อสู้นะครับ เขาจะขอบคุณแฟนๆ และขอบคุณพระผู้เป็นเจ้านะครับ ที่ทำให้การต่อสู้ของเขานะครับ เป็นไปตามอย่างที่เขาตั้งใจ เอาละสำหรับผมแล้วนะครับมองว่าคาบีฟเนี่ยอาจจะเป็นนักสู้นะครับเป็นนักล่านะแต่เป็นนักล่าที่มีศรัทธาก็ว่าได้นะครับเอาละคราวนี้เรามาดูกันนะครับในเรื่องของคุณสมบัติของคาบีฟอย่างที่เราได้เกริ่นไว้ก่อนหน้านี้ว่านะถ้าในเรื่องของการเตะการชกนะครับการทุ่มการล็อก การหนีและการไล่ล่ารวมถึงการปิดเกมของคาบีฟเนี่ย ผลงานเป็นยังไงมีความโดดเด่นยังไงนะครับมาดูกันเลยเอาครับมา เป็นไงครับเปิดมาก็ตกอกตกใจกันไปเลยนะครับยังครับยังไม่โดนน็อกนะครับดูจากตำแหน่งที่โดนซะก่อน ไม่รู้ว่าเป็นความโชคดีหรือความเก่งของคาบีฟกันแน่นะครับ นะที่ทำให้การสวิงลูกนี้เนี่ยนะครับไม่โดนเข้าไปเต็มๆนะเพราะว่าอ่ะดูนะครับจากภาพเนี่ยเราจะเห็นว่าตำแหน่งที่คู่ต่อสู้เนี่ยสวิงเข้ามานะครับเข้ามาลึกเกินหรือคาบีฟเนี่ยสามารถที่จะสไลด์มุดเข้าไปนะครับเลยทำให้ไม่โดนอัดในตำแหน่งนั้น การเตะนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีหลายวิธีมีหลายรูปแบบนะครับแต่การเตะที่ดีนะครับจะต้องเตะนะครับให้ตามวัตถุประสงค์ที่เราต้องการจะได้นะครับอย่างเช่นถ้าเราต้องการจะหยุดการเคลื่อนที่เข้าหานะครับของคู่ต่อสู้เราต้องเล่นงานที่หัวเข่านะครับหรือถ้าต้องการให้เขาทรุดก็ต้องเล่นงานตรงข้อพับด้านหลังแต่ถ้าต้องการจะให้เขาน็อกเนี่ยก็ต้องเล่นงานนะครับเล่นงานบริเวณปลายคาง กรามหรือก้านสมองด้านหลังเพื่อให้เขาหลับอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับถ้าดูจากรูปประกอบเนี่ยท่านจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ แต่ทำไมนักสู้ เอ็ม เอ็ม เอ โดยส่วนใหญ่โดยเฉพาะคู่คู่ต่อสู้ของคาบีฟเนี่ยไม่สามารถที่จะหยุดนะครับคาบีฟได้ด้วยลูกเตะนั่นก็เพราะว่านักสู้ เอ็ม เอ็ม เอ โดยส่วนใหญ่นะครับจะนะครับเน้นฝึกเพียงแค่อย่างละนิดอย่างละหน่อยการเตะการชกการทุ่มการล็อกอย่างละนิดอย่างละหน่อยเพื่อมาแข่งขันนะครับซึ่งจะแตกต่างจากคนที่เขาฝึกแบบแซมโบหรือฝึกเฉพาะทางพวกนี้อาจจะมีการเน้นรายละเอียดเพราะว่าแซมโบอย่างที่คาบีฟฝึกมาเนี่ยนะครับอาจจะมีกลิ่นอายของคาราเต้และก็กังฟูเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยเขาจะฝึกรายละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นการเตะของคาบีฟเนี่ยอาจจะไม่หนักเท่ากับคู่ต่อสู้นะครับเพราะว่าเน้นเตะในส่วนของตำแหน่งที่มันสำคัญนะครับ จึงสังเกตได้ว่าคาบีฟเนี่ยใช้ลูกเตะเนี่ยน้อยมากเมื่อเทียบกับอาวุธอื่นๆของเขานะครับเพราะฉะนั้นคู่ต่อสู้นะครับที่จะหยุดคาบีฟนะครับด้วยลูกเตะเนี่ยจะต้องเตะให้เข้าตำแหน่งที่มันสำคัญตามที่เราได้ดูรูปประกอบเมื่อกี้นะครับเท่านั้นถึงจะหยุดคาบีฟได้ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะหยุดคาบีฟได้และจะเข้าทางนะครับการตอบโต้คืนของคาบีฟ แต่เราจะลองสังเกตกันดูนะครับ สังเกตดูว่าคาบีบเนี่ยอาจจะไม่ได้ถนัดการเตะเท่ากับลูกอื่นๆนะครับของเขา เพราะว่าทุกครั้งที่เขาโดนเตะเขาจะใช้แขนมากกว่าใช้มือในการที่จะป้องกัน เพราะฉะนั้นนี่คือบทสะท้อนอย่างหนึ่งว่าคาบีบเนี่ยไม่ถนัดการใช้ขา เพราะถ้าหากว่าคาบีบถนัดการใช้ขานะครับ เมื่ออีกฝ่ายหนึ่งเตะต่ำนะครับ หรือเตะลำตัวเขาจะต้องใช้ขา ในการที่จะบล็อกอย่างเช่นแบบสไตล์มวยไทยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ เพราะนั่นคือการป้องกันที่ดีและสามารถที่จะทำให้การใช้แขนเนี่ย ในการที่จะป้องกันและตอบโต้เนี่ยมันสะดวกมากกว่าด้วยนะครับ แต่คาบีบกลับใช้มือทุกครั้งในการที่ป้องกันลูกเตะนะครับ นี่คือบทสะท้อนนั่นก็หมายความว่าถ้าหากคู่ต่อสู้จะเล่นงานคาบีบนะครับให้หยุดด้วยลูกเตะจริงๆ จะต้องมีความแม่นยำและจะต้องมีความหนักหน่วงพอที่จะทำให้คาบีบเนี่ยน็อกได้นะครับ แต่ความเป็นจริงคู่ต่อสู้โดยส่วนใหญ่ไม่สามารถหยุดคาบีบได้ เพราะเขาขาดนะครับความแม่นยำในเรื่องของโครงสร้างที่ผมได้เอาภาพมาประกอบนั่นเอง เอาละครับมาดูในเรื่องของการชกของคาบีบกันบ้างนะครับ ในเรื่องของการชกของคาบีบเนี่ยผมมองว่าคาบีบเนี่ยอาจจะใช้การชกเนี่ยเป็นเพียงแค่ทางผ่านนะครับไปสู่ท่า ground ที่เขาถนัดนะครับ และถ้าจะพูดถึงคู่ต่อสู้ที่ทำให้คาบีบเนี่ยนะครับได้เจ็บเนื้อเจ็บตัวและสูสีคู่คี่กันมากหน่อยนะครับ ก็ต้องยกให้คอนเนอร์แม็กเกรเกอร์นี่แหละในแมตช์ที่เขาได้เจอกันนะครับครั้งล่าสุด เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าคอนเนอร์เนี่ยอาจจะชกได้ดีกว่าคาบีบด้วยซ้ำแต่คาบีบเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะทำให้คอนเนอร์เจ็บเนื้อเจ็บตัวจากการชกของเขาได้มากไม่น้อยเช่นเดียวกันนะครับ ถือได้ว่าคู่คี่สูสีเลยแหละ แต่เมื่อ คาบีบชก คาบีบเนี่ยจะใช้การชกไปสู่นะครับเชื่อมต่อไปสู่ท่า ground ที่เขาถนัด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเขา takedown ลงไปสู่พื้นได้นะครับ คู่ต่อสู้มักจะไม่รอดนะครับ อย่างที่เราได้เห็นในหลายๆแมตช์ของเขานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการชกของคาบีบเนี่ยเรียกว่าเป็นการชกที่นะครับมีธรรมชาติของการเป็นนักล่านะครับ นักล่า เรียกว่าไม่ปล่อยโอกาสให้คู่ต่อสู้ได้หายใจกันเลยทีเดียวล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะแตกต่างจากนักสู้โดยทั่วไปนะครับ ชกปั๊บเนี่ยอาจจะทิ้งช่วงแต่คาบีบไม่ ชกปั๊บจะตามด้วยเข่า ชกปั๊บจะตามด้วย takedown ชกปั๊บแล้วจะตามด้วยอะไรต่างๆ ที่ จะพาเขาไปสู่ขั้นตอนของการปิดเกม และส่วนใหญ่คาบีบจะนิยมปิดเกมในลักษณะของ ground fighting หรือ submission หรืออะไรต่างๆ ที่เขาถนัดนั่นเองนะครับ อย่างตัวอย่างนี้ที่เราได้พบเห็นสังเกตดูว่าคาบีบจะแทบไม่ปล่อยให้คู่ต่อสู้ได้มีโอกาสได้ฟื้นได้หายใจด้วยซ้ำนะนี่คือความโดดเด่นของคาบีบเรียกว่าเป็นอาวุธนะครับที่ใช้การชกเนี่ยเป็นตัวเชื่อมไปสู่ท่า ground ที่เขาถนัดได้เลยนะครับน่าสนใจมากสำหรับการชกของคาบีบนะครับ
What an entry by Nurmagomedov, and now he has McGregor up against the fence.
อย่างที่เรารู้กันนะครับคาบีบเนี่ยคือเป็นนักแซมโบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วได้รับการฝึกยูโดจากคุณพ่อมาตั้งแต่เล็กๆเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการทุ่มในเรื่องของการล็อกเนี่ยเรียกว่าเป็นเครื่องมือหากินของคาบีบเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในบางครั้งเราจะเห็นว่าคาบีบเนี่ยทุ่มคู่ต่อสู้นะครับในบางแมตช์เนี่ยยี่สิบครั้งนะครับในในแมตช์นั้นๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับการล็อกการทุ่มเนี่ยของคาบีบเนี่ยเรียกว่าเป็นเครื่องมือหากินมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับมีความเชี่ยวชาญสไตล์การต่อสู้นะครับสไตล์การปล้ำของแซมโบเนี่ยในเรื่องของการทุ่มไม่ต้องห่วงนะครับมีความดุดันมีความน่ากลัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูจากการทุ่มนะฮะเป็นอะไรที่ โหดไม่เบา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าใครเตรียมตัวมาสู้คาบีบนะครับแบบกึ่งๆกลางๆนะครับมาแต่ใจฝีมือไม่พร้อมกายไม่พร้อมเนี่ยรับรองได้ไม่รอดนะครับ อย่างที่เราเห็นกันนะครับคาบีบเนี่ยมีธรรมชาติของการเป็นนักล่าสูงมากๆ
Be stopped. And it wouldn't be a bad stoppage.
It is right there.
ฉะนั้นเนี่ยนักสู้คนไหนนะครับที่สู้คาบีบเนี่ยนะครับ แล้วจะคิดว่าหมูเนี่ยมันไม่หมูนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคาบีบเนี่ยทั้งในเรื่องของการ ทุ่ม ทั้งในเรื่องของการล็อก นะครับทั้งในเรื่องของการหนีนะครับและทั้งในเรื่องของการไล่ล่าเนี่ย
This should be it. Michael should tap or he's gonna break his arm. He's gonna break his arm.
ถือว่าเป็นเรื่องถนัดของคาบีบเลยโดยเฉพาะเรื่องของการไล่ล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าเขาเล่นงานคนไหนได้นะครับเขาจะไล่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 นะครับไล่บี้จนสุดฤทธิ์เลยและจนกว่าจะปิดเกมได้นะนี่คือธรรมชาติของคาบีบนะ สิ่งนี้นะครับคงเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าคาบีบเนี่ยคือนักสู้ไร้พ่ายตัวจริงในรุ่นนี้น้ำหนักนี้นะครับณชั่วโมงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเตะ การชก การทุ่ม การล็อก นะครับการหนีนะครับและการไล่หรือแม้กระทั่งการปิดเกมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยธรรมชาติของคาบีบเนี่ยคือนักล่าตัวจริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงต้องยอมเขานะครับในเรื่องของธรรมชาติของการเป็นผู้ล่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือที่มาของคำว่านักสู้ไร้พ่ายนะครับ The Eagle นะครับนักสู้แห่ง ดินแดนรัสเซียนะครับ คาบีบ
Elbow. And Tavares is all but out here. That'll do it. Khabib Nurmagomedov.
สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปเมื่อกี้นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ และก็ถูกอกถูกใจ แต่ถ้าหากว่ารู้สึกประทับใจและเห็นว่าจะมีประโยชน์กับคนอื่นด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe หรือกดแชร์นะครับ และเพื่อที่เราจะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันนะครับ ในครั้งต่อไป ก็ฝากกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่ติดตามกันนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่ามีคำถามมีข้อสงสัยหรือความสนใจที่อยากจะให้ครูทำคลิปเรื่องอะไรเป็นพิเศษนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ หรือว่าสอบถามเข้ามาผ่านช่องทางต่างๆนะครับ ที่ช่อง NAKZOOH ได้ให้ไว้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ